สวัสดีครับต้าเหนิงสอนเทรดนะครับ ก็เดี๋ยวคลิปนี้เรามาแกะจุดเข้าอาจารย์ของผมกันต่อนะครับ ซึ่งคลิปนี้นะครับ อาจารย์เขาเข้าคู่เงินปอนด์เยนนะครับผม เป็นจังหวะซื้อขึ้นนะครับ จำนวน ยี่สิบ หลอตนะครับผม วันที่ ยี่สิบเอ็ด เดือน สี่ สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับผม ก็จังหวะนี้เขา โดนนะครับ หรือว่าขาดทุนไปประมาณ สองพันเก้าสิบสี่ ดอลนะครับ ที่เป็นเงินไทยก็ ประมาณ เจ็ดหมื่นห้าพัน บาทนะครับผม เดี๋ยวเราไปดู จังหวะเข้าของเขากันนะครับ เรามาดู time frame day ก่อนนะครับ ปึ๊บ อืม time frame day นะครับผมก็มีเบรกปลายไส้ลงไปนะครับ แล้วก็เด้งกลับขึ้นมานะครับ ดู สี่ ชั่วโมงนิดนึง time frame สี่ ชั่วโมงนะครับ เขาสร้างแนวรับ เป็นที่เรียบร้อยนะครับ หลังจากที่ แท่งนี้นะครับ จบแท่งนะครับผม ก็มีการ ลงมา test แนวรับนะครับผม แล้วก็เด้งกลับขึ้นไปนะครับ ต่อมาเรามาดู time frame หนึ่งชั่วโมงนะครับ ปึ๊บ หนึ่งชั่วโมงก็เป็นจังหวะที่ ผมคิดว่าเขาน่าจะเล่นจังหวะที่เขาเด้งขึ้นไป ทำ high สูงกว่าทางด้านซ้ายมือนะครับ ย่อตัวลงมาสร้างแนวรับเพื่อที่จะให้เขาเด้งกลับขึ้นมานะครับผม แต่จังหวะนี้นะครับ ถ้าเราดูดีๆนะครับ ช็อตนี้นะครับ ผมวัดเป้านิดนึง จังหวะนี้เขากลับมาอยู่ในกรอบนะครับผม แล้วก็ถ้าจะลุ้นให้เขาเบรกกลับขึ้นไป ผมมองว่าเป้าเขาอาจจะค่อนข้างสั้นนะครับผม บวกกับเขากลับมาอยู่ในโซนที่เราไม่เทรดไงก่อนหน้านี้ ก็ทำให้เพิ่มความเสี่ยงเข้าไปอีกนะครับผม ต่อมาเราไปดู time frame สามสิบ นาทีนะครับปึ๊บ time frame สามสิบ นาทีนะครับ เราจะเห็นว่ามีแนวต้านอยู่ตรงนี้ด้วยนะครับ เห็นไหม แล้วก็มาต้านนี้อีก เขาไม่ไม่ได้ลงแบบ clean range นะครับ เนี่ย ถ้าถ้าไม่มีแท่งเนี้ย ผมมองว่าสวยกว่า เพราะเราจะไม่มีแนวต้านตรงนี้นะครับ แต่จังหวะนี้เขาสร้างแนวต้านไว้ไง ถ้าเราไปเข้าเบรกนี้ก็มีโอกาสโดนเห็นไหม สี่สิบ จุด ก็เส้นสีส้มเป็นจังหวะเข้าของเขานะครับผม ก็เดี๋ยวเราไปดูจังหวะเข้าของเขานะ เนี่ยเขาเข้าไปแล้วนะครับผม จังหวะนี้นะครับ ส่วนที่เขาวาง stop loss ไว้ตรงนี้นะครับ เดี๋ยวรอจบแท่งก่อน ตอนนี้เขาติดแนวต้านแล้วนะครับผม อ่า ตอนนี้แท่งหนึ่งชั่วโมงจบแท่งครับ จบ bullish นะครับ ค่อนข้างสวยงามนะครับ ถ้าเบรกไปได้มีโอกาสขึ้นไปต่อนะครับผม แต่ว่า time frame สามสิบ นาทีนะครับ ถ้าเราตีกรอบนะครับ เนี่ยเขาอยู่ในกรอบที่เราไม่เทรดนะครับ แล้วก็ time frame สิบห้า นาทีนะครับ เราจะเห็นว่าจุดที่เขา stop loss ก็คือปลายไส้ทางด้านล่างตรงนี้นะครับ ก็คือโครงสร้างตลาดเป็นขาขึ้นนะครับ การที่ ราคาจะวิ่งขึ้นไปต่อนะครับ เขาจะต้องเป็นแบบนี้นะครับ เนี่ยเขาต้องยกโลขึ้นเห็นไหม แต่ถ้าเขากลับมาเบรกตรงเนี้ยก็คือโครงสร้างตลาดไม่ใช่ขาขึ้นแล้วนะครับ ก็มีโอกาสที่จะ ย้อนตัวกลับลงไปนะครับ ก็เลยเป็นจุด stop loss ที่มีนัยยะนะครับผม จังหวะนี้เสี่ยงตรงที่ว่าเราเทรดในกรอบที่ sideway นะครับ แล้วก็มีติดแนวต้าน บริเวณนี้นะครับ ที่เรา คุยกันเมื่อสักครู่นี้นะครับ แล้วจังหวะนี้ก็ลงมากิน stop loss เป็นที่เรียบร้อยนะครับผม ถ้าใครดู แกะจุดเข้าของผมนะครับ ในช่องนะ จะเห็นว่า สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับ จังหวะเข้าเขาจะไม่คมเท่ากับช่วง สองพันยี่สิบสาม สองพันยี่สิบสี่ นะครับผม ยี่สิบสี่ เนี่ยคมสุดแล้ว แทบจะไม่มี stop loss เลยนะครับ เอ้ย แทบจะไม่แพ้เลยนะครับผม ส่วนใหญ่ชนะประมาณ เจ็ดสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผม ก็ สำหรับช็อตนี้ก็ ไม่ควร ยังไม่ควรเทรดนะครับ โอ้ เพราะว่าเรายังอยู่ในกรอบ sideway นะครับผม ก็สำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับ ถ้าใครชอบก็ฝากกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับผม ขอบคุณครับ